HILUXREVO ชุมชนคนครีเอเตอร์ซีซั่นสอง ผลงานประกวดคลิปวิดีโอภายใต้หัวข้อ ครีเอเตอร์ขับเคลื่อนชุมชนกับ Toyota Hilux Revo จากคุณณัฐชาเจริญสุข ช่อง ไฮ้ไปเจอนี้มา
ทุกคนคะ วันนี้เรามีทะเลที่อยากพาทุกคนไปสัมผัสเสน่ห์วิถีประมง เดินเที่ยวชุมชนถนนวัฒนธรรม ไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์งานคราฟต์ทำกิจกรรมปล่อยปูลงทะเล ไม่ต้องลังเลที่จะไหว้พระขอพร ตอนเย็นพร้อมออกเรือไปตกหมึก และเราทำทุกอย่างได้ที่นี่ค่ะ บ้านบางสะเลจังหวัดชลบุรีค่ะ เปิดทริปเราก็ต้องเอาฤกษ์เอาชัยด้วยการไปวัดบางเสร่คงคารามสักการะหลวงพ่อทองอยู่พระอาจารย์ที่ชาวบางเสร่ให้ความเคารพศรัทธา สายมูแบบเราก็ต้องไหว้พระขอพรกันก่อนเลยเนอะไหว้พระเสร็จแล้วจอดรถไว้ในวัดได้เลยนะคะ เดินข้ามถนนมาไม่ไกล เราก็จะเจอกับสะพานท่าเทียบเรือกลุ่มประมงบางเสร่ซึ่งชาวบ้านที่นี่เขาจะประกอบอาชีพประมงเป็นหลัก ทุกเช้าเนี่ยเรือเขาจะเข้ามาเทียบท่าเพื่อทำการซื้อขายสินค้าประมงกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ค่ะที่เราอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัส แต่เขาก็ยังมีธนาคารปูไข่ด้วยนะ ชาวบ้านเวลาเขาจับปูไข่นอกกระดองไข่สีดำมาได้เนี่ยเขาก็จะไปให้ที่ธนาคาร ธนาคารเขาจะปล่อยลูกปูลงทะเลต่อไป แบบนี้เขาเรียกว่าการช่วยการฟื้นฟูทรัพยากรให้ชาวบ้านได้ทำประมงกันต่อไปอีกยาวนานเลย ใกล้กันเพียงเลี้ยวขวาออกมาจากสะพานท่าเทียบเรือ เราก็จะเข้าสู่ถนนวัฒนธรรม ชุมชนเก่าแก่ชุมชนแรกของบางเสร่ที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี ภายในชุมชนเขาจะมีร้านค้าแบบดั้งเดิม มีคาเฟ่สุดน่ารัก ร้านของฝากงานคราฟต์สุดเก๋ แอบไปได้เสื้อมาตัวหนึ่งด้วยค่ะ ที่เนี่ยเขาสามารถมาทำเวิร์กช็อปได้ด้วยนะ แถมระหว่างทางอ่ะยังมีงาน street art ให้เราได้ถ่ายรูปได้ตลอดเลยด้วยนอนค้างสักคืนตกเย็นเราไปตกหมึกกัน รอหมึกอยู่นานแสนนาน สุดท้ายได้แล้วจ้า แถมไต่ยังแลกปลาช่อนทะเลสดๆให้กินอีกด้วย แวะทานอาหารทะเลกันสักหน่อย อร่อยสดทุกเมนู อิ่มพุงแตกเลยจ้า ก่อนกลับซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะ และทริปนี้ต้องขอขอบคุณ Toyota Hilux Revo ชุมชนคนครีเอเตอร์ที่จัดกิจกรรมดีๆ ให้เราได้มารู้จักและหลงรักบางเสร่ขอบคุณ Toyota ที่คอยขับเคลื่อนชุมชนตลอดมานะคะ